อันนี้นะครับเราอยู่ในเกมโอ๊ย ว้าวลาลาบ้าถึงเวลา เอาเอาเอาเย่ ยังไง ดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม Roblox แบบต่อสู้ ซึ่งเราต้องได้เป็นที่หนึ่ง bye bye ไม่ You see the message and you you die อ้าวว้าวทอดทอดใจเป็นไก่ป๊อปเลย โยก ต่อไปเดี๋ยวว่าเหลืออ่ะเดี๋ยวว่าเหลืออ่ะนี่คือท่ากังฟูนะแต่ผมไม่รู้เขาเป็นน้องมันชอบภาพอย่างนี้ครับอี จ่า กังฟู กังฟูหรือกังฟิว ปัจแจ ลงมาด้วยกันเลย บายบาย สถานะตีแล้วติดค้างเพราะว่า อาวุธของฉันมันไร้กลอด อยู่ตีได้ไกลๆเลย ตีไม่ต้องใกล้เลยไกลๆก็ได้ ไอ้เด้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  อย่า ตีครั้งเดียวไปอวกาศอะบอกเลย โจ๊ะ ป๊าก เออใหญ่ พี่สมิธเลย ตอนนี้ทอดอยู่อ่ะ โอ้ย อ่าเจ็บปวด โอ้ ไม่เป็นไรจะเออโอ้ โอ้ โอ้ ไหน ไป มาสิ บันบายบันบายบาย บาย ไม่ ลงไปนะ ลงไปโอ้ บายบายเลยวันวันเลย นี่ตอนนี้ฉันอยู่ที่หนึ่งว่ะ ตอนนี้ฉันอยู่ที่ศูนย์หรือเปล่า ที่หนึ่งก็ไปละวิ่ง เจ็บว่าทำไมเราแพ้ บ่อยๆเลย อ้าวมันมีจับจริง พยายามวิ่งหนีอยู่อ๋อตอนแรกต้องกระโดดกระโดดก่อน บ่อยๆ ว้าวโอ้โหแรงเลย ฉันได้เลยแต่นายยังทำอย่างนั้น ที่นิยมของของฉันนิยมสุดๆอันนี้เลื่อยไฟฟ้า โบะโบะ อืม อะ อะ ชินเหรอ มาแน่ มาแน่อันนั้นเลยปะ บ๊ายบาย Goodbye
That was easy.
ว้าวว้าว ไม่บอกเลยว่าจะไปพาไปที่นั่นนะไม่เอานะไม่เอานะ อะ ตอนแรกโดนเลื่อยไฟฟ้าหันยังไม่ค่อยเป็นไรหรอกแต่พอเอาลงด้านล่างเนี่ยเป็น แล้ว บ๊ายบา ย อยู่อันดับที่สองนะเต้อู้ ฉันได้อันดับที่หนึ่งเย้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  เลื่อยไฟฟ้านำโชค นำโชคอันนี้แหละนำโชคเชื่อ นำโชคจ้า อันฉันขอขายของใหญ่ๆของใหญ่ๆนี่เลยได้เสมอ เป่ง หัวใจ งั้นเอาของยาวๆแทนของใหญ่ๆก็ได้อืม ว้า ทันทีที่กระโดดขึ้น ต้องดูจังหวะด้วยว่าตอนไหนกระโดดได้ ไม่ไม้กระบองอะ ไม้กระบองไม้กระบองไม้กระบอง ฉันหลบฉันหลบไปซะลงไปเลย มา บันไซ ไดโจจิวาส ใช่ บ๊ายบายจ้า ไดโจซิมา บายบา ม ปะแจ ของฉัน ว้าย ว้าวไป ไม่ปะเจ my friend ปะเจ ตื้อดื้อดื้นปะเจ อ้าว ยังไม่ได้กระโดดเลย อันดับที่ ว้าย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 วัดเก็บตายไปซะ ลอยไปโอกาสเลยสุดยอดได้หนึ่งและถึงสอง บ๊ายบายไอ้เจ้าตัวน้อย น่ารักจัง Power Cookie ใครบอกว่าแกเป็นแค่ ใครบอกว่าแกเป็นชิง ฮะใครบอกว่าแก ไม่ เจนสัญญา พลังขึ้นเตาว้าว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 ไอ้ไอ้ไอ้ตีตีนิดหน่อยไม่เป็นไร ไอ้มาฉันแพ้เหรอ ถอย วิ่ง ว้า ถ้าตายบ่อยก็ไม่ได้เป็นที่หนึ่งอ่ะ
Bazinga.
แปง ฆ่าได้หนึ่งคนละ
Bazinga.
แปงอ่ะแปง
Bazinga.
บายบาย จากที่หนึ่งโอ้ยเกมที่โล โอ้ยจะไปเก่งจังเลยอะช่วงนี้ไม่คนรายได้เลยไม่มีรายได้เลยอะ แปะ โอ้โหไอ้หีอีได้เดียเป็นเทพเจ้ายังอยู่ ปะเจ ปะเจพลังปะเจมันโหดขนาดนั้นเลยเหรอ ปะ เจ เจ แปะ Oh, and you the D and five D D bye bye. You make goodbye, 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 bye bye, goodbye, goodbye.
เย้ฉันได้ประมาณสักสี่แปดแปดคะแนน อ๋อด้านบนมันไม่เกี่ยวฉันจะรักษาคะแนนเอาไว้คะแนนของฉันอยากควัก โอ้โหเจ็บมาก เจ็บมากบอกตรงๆฉันเป็นที่หนึ่งฉันฉันจะเป็นที่หนึ่งต่อไป bye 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 เลย เออ มา อ่ะ อู้ไอ้ ไอ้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  แตกเอ้แตก ใครจะโง่ไปเดินอย่างนั้น ไปแตกซะแตกจงแตก แปะ แปะ ทันทีที่คำว่าแปะ ลงไปแล้ว แตกด้วยตัวเองยังไม่รู้ เออ ยังดูได้ไงวะเนี่ย ปัด แค่ของโปรดของหนูไม่ใช่เหรอพ่อจำได้ ช็อต ยาวโอ๊ยโอ๊ยโคตรสวยเลย จะใช้ท่าเซนจูโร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  โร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 จะมาจะตุยไอ้โรโรอ่ะ เจ มานี่ ไม่ปฏิข้าวจะดี อ้าวไม่รู้เลยแต่ว่าจะบอกป่ะ ไอ้ที่มีทางเข้า มีทางเข้าแล้วตูลงทุกวันนั่นน่ะวันโฮมรัน โฮมรันอ้าว โอ้ ความฝันเป็นหนึ่งหนึ่งตัว ไม่ เจอกันที่เดียวมือ เรายังมีหวัง เว้ยเรื่องรอดเรื่องใช้สะอาดมันความรู้สึกไงเว้ย จริงเหรอที่เราต้องรอด คนไทย ไม่สนใจหรอก ไอ้แหละไอ้แหละตายอ้วก มา อาจจะ แบบ slow motion หรือเปล่า ว้าโอ้โหโอ้โห ไม่ใช่อยู่เลยที่ไงมานี่เลย โอ้โอ้เจ็บเจ็บตีแรง เอ๊ะเป็นไงล่ะ โฮมรันอ๋อเขาโฮมรันเราหรือเราโฮมรันเขาเขาหน้าโฮมเราเราเอามากกว่าโฮมรันโฮมรัน มานี่เลยไม่โฮมรัน โฮมรันว้า ว้า ว้าว้าว้า
Bazinga.
ตักซิวกาบกาบกาบ คลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ๊ายบายจ้า จุ๊บจุ๊บ